สรุปยกเลิกปิดเทอมเอแคลร์จือปากนัดคลิปหลักฐานชี้แจงหลังเจอดราม่าทัวร์ลงติงมารยาทปมเอาอาหารปาร์ตี้วันเกิดใบเฟิร์นพิมชนกกลับบ้าน เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2567 เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เอาใจแฟนคลับแบบสุดๆ เมื่อนางเอกสาวแถวหน้าของเมืองไทยใบเฟิร์นพิมชนกมาโชว์ skill การทำอาหารเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรใบเฟิร์นพร้อมเสิร์ฟความฮาในรายการหาทำทางช่อง YouTube จุยแพ็กที่มีเอแคลร์จือปากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตเมรอนเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยทั้งคู่เพิ่งจะได้ปะทะฝีมือแสดงละครด้วยกันในเรื่องทองประกายแสดที่เพิ่งจบไปช่วงหนึ่งของรายการเอแคลร์ได้เล่าว่าเธอเพิ่งได้มีโอกาสกินเส้นหมี่ไก่ฉีกแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งครั้งแรกไม่นานนี้และก็ติดใจในรสชาติมาก ฮ่าฮ่าต่อมาเอแคลร์ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดใบเฟิร์นเจอเส้นหมี่ไก่ฉีกแบรนด์ดังกว่า 100 กล่องไม่เห็นมีคนกินตนจึงเอากลับบ้านหมดเลย งานนี้ทำเอาสาวใบเฟิร์นถึงกับตบเข่าฉาดรู้ต้นตอแล้วว่าเส้นหมี่ไก่ฉีกแบรนด์ดังที่หายไปเป็นฝีมือของใคร เพราะเธอตั้งใจจะเอาไว้กินหลังงานปาร์ตี้ แต่พอหันมาไม่มีแล้วทุกคนหิวมาก จึงต้องสั่งข้าวต้มมากินแทนกลายเป็นวินาทีสุดฮาจนชาวเน็ตรายหนึ่งได้ตัดคลิปนาทีดังกล่าวไปลงในแพลตฟอร์ม X พร้อมเขียนข้อความว่า ไก่ฉีกเป็นเหตุเชียร์ข่าวไปงานวันเกิดใบเฟิร์นแล้วเห็นไก่ฉีกเหลือเกือบ100กล่องไม่มีคนกินเลยเอากลับบ้านสรุปคือเขาจะกินหลังปาร์ตี้กันเลยต้องสั่งข้าวต้มมาแทน คุยกันมา 40 นาทีจบท้ายด้วยหาคนขโมยไก่ฉีกได้จะบ้า 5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  แต่งานนี้ดูเหมือนจะขำไม่ออกเพราะเมื่อโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลก็มีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมและติติงเรื่องมารยาทอาทิสำหรับเราไม่ตลกนะคนบ้าอะไรจะเอากลับไปเยอะนั้นไม่ต้องถึง 100 กล่องหรอกแค่ 10-20 กล่องโดยไม่ถามก็น่าเกลียดและก็ไม่ต่างอะไรกับพวกแบกของงานบุญงานกฐินกลับหรอก เคยได้ยินมิกเล่าว่าไม่เคยช่วยค่าอาหารด้วยปลอไม่ต้องมาบอกว่าใบเฟิร์นไม่ถือสาหรอกแต่มันคือมารยาทพื้นฐาน ไม่น่าเอาไป100 กล่องแต่ก็ควรถามเจ้าภาพงานก่อนไหมก่อนที่จะเอาไปอะทำไมคนเราสามารถหยิบอะไรเป็น100 ชิ้นกลับบ้านได้โดยไม่ขอเจ้าของก่อนงงอมารยาทเปล่า5 5 5 5 5ขณะที่คอมเมนต์อีกส่วนไม่สนดราม่ามองว่าเป็นการพูดเล่นกันในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นโดยมองว่าหากทางใบเฟิร์นไม่มีปัญหาคนนอกก็ไม่ควรดราม่าแต่มิวายดูเหมือนไฟดราม่าจะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเอแคลร์ออกมา quote ทวิตดังกล่าวพร้อมระบุว่าอันนี้เขาเล่าเอาบันเทิงเน้นจำนวนให้ดูเวอร์นะฟังเอาฮาฮาพอค่ะความจริงเอากลับหนึ่งเล่าร้อยมูฮาทั้งรายการอีกมาจับสำรวจเอาท่อนนี้เล่าตลกตลกเพ้อเจ้อทั้งเทป MVP จะตายเทปนี้เรื่องคุยงานก็ไม่ได้คุยเองค่ะเขาเล่าเอาตลกด่ากันสนั่น5 5 5 5 5 5 5อินเกินชีวิตจริงโกรธใครมากันว่าพร้อมกันนี้เอแคลร์ก็งัดคลิปวิดีโอหลักฐานพร้อมเล่าชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดว่านี่จ้าหาของจริงมีแค่นี้ค่ะนั่งกินตรงนั้นหนึ่งกล่องกินไม่ทันหมดเดินกินต่อเพื่อขึ้นรถกลับบ้านกินต่อบนรถอีก2คำหมดนั่นแหละที่บอกว่าเอากลับค่ะกูงงว่าจะดราม่ากันจริงๆเลยปะเล่าตลกเล่า entertain ทั้งเทปเอาจริงจังท่อนนี้เลยดิไม่ต้องห่วงเรื่องมารยาทเลยรู้ค่ะอยู่เป็นอีสังงานนี้ดูเหมือนจะเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้ดราม่าร้อนแรงขึ้นกว่าเดิมเพราะชาวเน็ตบางส่วนไม่พอใจอย่างแรงกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวเพราะมองว่าเป็นเหมือนการแซะทัวร์ที่มาลงเป็นเพียงเด็กนักเรียนที่ไม่มีอะไรทำในช่วงปิดเทอม พร้อมกันนี้ก็ยังคงมีรถทัวร์ลงอยู่เรื่อยๆ ถึงมารยาทและแฉวีรกรรมอื่นๆ โดยอ้างว่าเอแคลร์มักจะไปทำงานสายอยู่หลายครั้ง และทำงานไม่เป็นมืออาชีพท่ามกลางรถทัวร์ลงเดือดสอนั่นจน ยกเลิกปิดเทอมพุ่งติดเทรนด์อย่างไรก็ดีมีชาวเน็ตบางส่วนมองว่านี่เป็นการพูดเล่นสนุกสนาน และเป็นการ entertain ผู้ชมเท่านั้นไม่ควรหยิบยกมาเป็นดราม่า โดยเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรแอแคลร์จะมีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมต่อประเด็นดราม่าเรื่องนี้และปมอื่นๆ ที่ถูกกล่าวอ้างหรือไม่คงต้องติดตามกันต่อไป